โอ้โหแย่ว่ะ กระเป๋าไม่เปิดตัวคูณให้เฮียเลยว่ะ เออมาเอ้ยมาเป๋าใหญ่ว่ะโอ้โหคูณห้าสิบ เอาเรื่องว่ะโอ้โหแม่ง โอ้โหรางวัล super mega นะ ห้าพันหนึ่งร้อยนะโอ้โห สวัสดีครับปาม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 อ่าวันนี้มาพบกับเฮียหมีอีกแล้วนะโอ้โห วันนี้เฮียหมีมาด้วยงบแปดร้อยแปดสิบแปดนะเป็นไงเฮียหมีแปดแปดแปด วันนี้มากับเกมมาเฟียเมแฮมนะโอ้โหวันนี้ก็จัดซะหน่อย เริ่มกันที่ bet สามสิบเลยนะสิบหมุน auto ไปฮะ โอ้โห เกมนี้เฮียก็ไม่ได้เล่นนานแล้วมาจัดซะหน่อย มาเฟียเมแฮม แหม มาแล้ว scatter สองตัวมาหรือเปล่า โถ มาแค่สองตัวเหรอวะ ปืนคู่อีกกระบอกนึง โอ้โหอีกโอ้โห หายไป โอ้โหเพิ่งมานะ แหม แล้วอย่าลืมนะใครสนใจเล่นที่เดียวกับเฮียเนี่ยก็ตามไปได้นะใต้คอมเมนต์ปักหมุดเท่านั้นนะตอนนี้มีแจกห้าสิบแล้วก็มีโบนัสอีกมากมายแล้วนะ โอ้โหวายมาดอกนี้โอ้โหกระเป๋ามา ปังปังหืมมาโอ้โหเป๋า ยังเป็นเป๋าเล็กนะคูณสองนะ แม่ ถ้าเป็นกระเป๋าอันใหญ่นะโอ้โห รู้เรื่องบอกเลย ไปฮะสิบหมุน auto อีกรอบหนึ่งนะ แม่ ถ้าเป็นกระเป๋าใบใหญ่นี่คูณหลักสิบนะ ถ้าคูณสักห้าสิบเท่านี่ก็รู้เรื่องนะ เฮียบอกเลย ไปฮะ มาเฟียเมแฮมนะ ป้าบโอ้โหหมวกมาดอกนี้ เข้าเป็นวายนะ แล้วใครอยาก ใครอยากดูเฮียไลฟ์สดเนี่ยก็ไปดูกันได้นะช่วงเวลาเย็นๆนะนะ อ่า แหม วายมาดอกนี้สวย โอ้โหขาดกับช่องโอ้โหช่องสองขาดหมวกอะหมวกมาเออ หมวกมาอย่างนี้แหละกระเป๋ามาฮะ โอ้โหแต่ว่าไม่มีตัวจ่ายเข้าวายนะ แหม โอ้โหไม่ค่อยดีว่ะ ไปต่อฮะไปที่ bet สามสิบเหมือนเดิมนะมาถึงเฮียก็เล่น bet ใหญ่เลยเห็นป่ะ เออ เฮียนะของแท้อยู่แล้วนี่ยังไง โอ้โห มาโอ้โหดอกกุหลาบดอกนี้ดอกกุหลาบ ปั๊บเข้าไป โอ้โหมากระเป๋าปั๊บโอ้โหกระเป๋าใบเล็กนะคูณสามไปก่อนฮะ คูณสามก็ได้ร้อยสามร้อยกว่าแล้วนะสามร้อยยี่สิบสี่โอ้โห มาชิปฮะ สวยโอ้โหสวยจัดดอกนี้ มาแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยกระเป๋าไม่เปิดให้เฮียวะ อือหือ วันนี้เฮียมาด้วยงบแปดแปดแปดนะเฮียหมีแปดแปดแปด <laughs> โอ้โหโอ้โหมาสิบล้างหน้ากระดานดอกนี้มา สวยฮะ กระเป๋า โอ้โห ยังเป็นใบเล็กอยู่นะคูณสามไปก่อนนะครับโอ้โหแปดสิบเอ็ดนะ ยังเหลืออีกแค่สองหมุนเท่านั้นนะโอ้โหแก้วเหล้ามาดอกนี้ยังไงวาย สวยงาม ปั๊บอย่างนั้นเลยฮะ โอ้โหวายเต็มหน้าอย่างนี้ เอาแล้วครับตอนนี้ตัวจ่ายไปร้อยยี่สิบโอ้โหไม่ โอ้ย เอ้ย โอ้โห เฮียเซ็งเลยอย่างนี้ รั่วเลย อ่าฮะไปต่อนะ ไม่เป็นไรเฮียรุ่นใหญ่อยู่แล้วนะ เอ้ยแต่ตอนนี้เราก็ ขยับออกมาได้หน่อยหนึ่งนะโอ้โหยังเป็นใบเล็กนะไม่น่าเชื่อจริงๆ ไปต่อครับผม โอ้โห เรายังเรายังคงอยู่ที่ bet สามสิบเหมือนเดิมนะ bet สามสิบสิบหมุน auto ไปฮะ ไปต่อเรื่อยๆนะ อือหือ โอ้โห ยังไง แม่ยังวะ โอ้โหเอมา โอ้โหดอกนี้ ไปโอ้โหแก้วเหล้ามาฮะ สวย อือหือนี่มีวายสามตัวนะไหลเรื่อยๆฮะ อือหือไม่เปิดตัวคูณให้เฮียเลยว่ะ โอ้โหกระเป๋าไม่เปิดตัวคูณให้เฮียว่ะ โอ้โหไปต่อนะ นี่ยาวๆนะวันนี้ อือหือ แม่ โอ้ย อื้อหือ แย่ว่ะ โอ้โหขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้นะ โอ้โห ลองซื้อฟรีโอ้โห เรายังคงอยู่ที่ bet สามสิบเหมือนเดิมนะ โอ้โห ไปต่อเรื่อยๆฮะ ไม่เป็นไรนะ อย่าไปซีเรียสนะซีเรียสไม่ได้นะ เออ วันนี้มาด้วยงบแค่แปดร้อยแปดแปดนะ อือหือ เออ โอ้โห มาคูณสามดอกนี้น้อยไปหน่อยว่ะ โอ้โห แย่ว่ะ อืม กระเป๋าไม่เปิดตัวคูณให้เฮียเลยว่ะ เออ มา เอ้ย มาเป๋าใหญ่ว่ะ โอ้โห คูณห้าสิบ เอาเรื่องว่ะ โอ้โห แม่ง โอ้โห รางวัล super mega นะ ห้าพันหนึ่งร้อยนะ โอ้โห โอ้โห แม่มาว่ะ มาเฟียว่ะ เราต้องรอลุ้นนะ โอ้โห ถ้าดวงดีนะ เราเปิดกระเป๋าใหญ่มานี่ตัวคูณหนักเลยนะ อือหือ เมื่อกี้คูณห้าสิบรั่วเลย โอ้โห นี่คูณสูงสุดสองถึงหนึ่งร้อยเลยนะ คูณสูงสุดหนึ่งร้อยนะ โอ้โห เมื่อกี้ถ้าคูณร้อยก็รู้เรื่องอ่ะ <laughs> โอ้โห มาดอกนี้สวยงามจัด เปิดแล้วฮะ มาฮะ ใบใหญ่ โอ้โห ตกใจนึกว่าคูณร้อยรั่วเลย <laughs> โอ้โห รางวัล super mega ไปอีก สี่พันหกนะ มาวะ โอ้โห ของแท้จริงๆนะ มาเฟียเมแฮม บอกแล้วเกมนี้ถ้ามันคูณนะมันคูณหนักอยู่นะ โอ้โห แล้วอย่าลืมนะ ใครสนใจเล่นที่เดียวกับเฮียเนี่ยก็ตามมาได้นะ ใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะ ตอนนี้โอ้โห มีแจกห้าสิบ มีโบนัสมากมายเลยนะ ใครสนใจก็ตามมาได้นะ โอ้โห แล้วงั้นเฮียขอเพิ่ม bet ไปที่ bet ห้าสิบแล้วกันนะ สิบหมุน ไปฮะ เออ สิบหมุน auto นะ สิบหมุน auto เออ อือหือ ไปฮะ ไปต่อเนื่อง โอ้โห นี่พอเปลี่ยน bet มานี่นิ่งเลยนะ โอ้โห เออ มาดอกนี้ วายเข้า แม่หมวกมาว่ะ โอ้โห อย่าง โอ้โห สองใบว่ะ โอ้แต่เป็นใบเล็กสองใบก็เอาละ คูณแปดแล้วนะ คูณห้าคูณแปด โอ้โห สองร้อยกว่า อื้อหือ ปั๊บ เรามาอย่างนั้นแหละฮะ สวยงาม อื้อหือ เปิด โอ้โห ไม่เปิดกระเป๋าให้เฮียจริงว่ะ โอ้โห ร้อน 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 ร้อนเลย โอ้โห อ้าว อย่าลืมนะ ใครสนใจเล่นที่เดียวกับเฮียเนี่ยก็ตามไปได้นะ ใต้คอมเมนต์ปักหมุดเท่านั้นนะ เฮียขอยืนยันว่าใต้คอมเมนต์ปักหมุดเท่านั้นนะ ตอนนี้มีแจกห้าสิบแล้วก็โบนัสมากมายแล้วนะ สำหรับวันนี้เฮียขอไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้าวัยรุ่น ปังปังปัง